นายหน้า Affiliate EP ที่ 4 How Make to Money EP นี้สนับสนุนโดย Kate and Kim Cold Brew รสวานิลาจาก EP นี้เป็นต้นไปผมจะเริ่มเจาะลึกถึงการทำเงินนายหน้า Affiliate มีอยู่ 3 สายด้วยกัน 1. การทำคลิป 2. การไลฟ์สด 3. การแปะลิงก์และผมจะแชร์เฉพาะสายข่าวเท่านั้นนะครับ วิธีการของสายดำ tricky ทั้งหลายผมจะไม่พูดถึงเลยแม้แต่นิดเดียว ผมจะเริ่มจากสายแปะลิงก์ก่อนครับ สายแปะลิงก์เนี่ยคือเราโพสต์คลิปวิดีโอหรือโพสต์ข้อความหรือโพสต์รูปแล้วแปะลิงก์สินค้าไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนก็ตาม ให้คนที่สนใจเข้ามากดลิงก์เรา โดย trick การเบี่ยงเบนความสนใจมีอยู่ 3 ประการด้วยกันครับ 1. โพสต์ในเชิงตลกไม่จำเป็นต้องตรงกับเนื้อหา แล้ววกกลับเข้ามาขายสินค้า สมมุติว่ามีเพจโพสต์ข่าวการเงิน เรื่องผู้เสียหายแก๊งคอลเซ็นเตอร์และเราหาสินค้าเชื่อมโยงกับข่าวนั้นๆ เช่นเราอยากขายแท็บเล็ตยี่ห้อหนึ่ง เราก็โพสต์ข้อความว่าสื่อสารฉับไว อัปเดตข่าวทันใจ รู้ทันสแกมเมอร์ด้วยแท็บเล็ตชิ้นนี้ แล้วเราก็แปะลิงก์ครับ หรือโพสต์แปะลิงก์ผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเอง เช่นเราจั่วหัวว่าไปโดนแท็บเล็ตตัวหนึ่งมา เห็นเขาว่าน่าใช้กันเลยอยากลองสักหน่อย เครื่องไม่อืดเครื่องไม่กระตุกโหลดเล่นเกมได้สบายๆ อะไรแบบนี้ แต่สายนี้จะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะอาจจะสร้างความรำคาญให้คนอื่นได้ อารมณ์เหมือนเราดูทีวีแล้วเจอโฆษณาอะไรประมาณนั้นเลย ดังนั้นการโพสต์ถี่ๆโพสต์ขายของหนักหน่วงอาจจะทำให้คุณโดนบล็อกออกจากกลุ่มได้ หรือเพื่อนในโซเชียลมีเดียของคุณอาจจะบล็อกคุณได้เช่นกันครับ และ EP หน้าเราจะพูดถึงสายไลฟ์สดกัน ขอบคุณ Kate and Kim Cold Brew ที่ Make My Day ด้วย cold brew อร่อยๆแก้วนี้ครับผมขอบคุณครับ